ห้า อันดับเหรียญยอดนิยมภาคเหนือชุดที่ 2 หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกครูบาธรรมชัย วัดปงสนุกใต้ จังหวัดลำปาง ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ราคาหลักพันขึ้นไป สอง เหรียญรุ่นแรกครูบาขาวปีวัดพระพุทธบาทผาหนาม จังหวัดลำพูน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราคาหลักพันขึ้นไป สาม เหรียญรุ่นแรกครูบาชุ่มเนื้อเงินวัดวังมุย จังหวัดลำพูน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราคาหลักพันขึ้นไป สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทองบัวเนื้อเงินวัดป่ารงธรรมสามัคคี จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราคาหลักพันขึ้นไป ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่คำปันสุภัทโท วัดสันโป่ง จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ